สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน Yulgang PC กันทุกคนนะครับ ก็หลังจากปิดปรับปรุงมานะครับ ก็ผมลองมารับ ภารกิจที่ซอนอูนะครับ เป็นภารกิจ Daily Login นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแรกนะครับ หลังจากที่มีกิจกรรมนี้มานะครับ ได้ยาเทพไร้มลทินแบบ 1 วันมาแบบฟรีๆเลยนะครับ ก็ คือรับมาตั้งนานนะครับ เพิ่งได้เอาวันนี้แหละนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ถือว่ายังได้อยู่ ก็เป็นตัวธนูเลเวล103ผมได้มานะครับ ก็ขอบคุณพี่ซอนอูนะครับ ได้ยานี้มาก็น่าจะ เวลได้ไวขึ้นนะครับ ที่จริงก็รอตัวแท้งอย่างตัวดาบตัวโนโฮตัวฮันกวางได้บ้างอยู่นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแวะมาดูที่เท่ายาหน่อยละกันนะครับ เขาบอกว่าเท่ายามีกิจกรรมดีๆเข้ามาก็คือมียันโชคลาภ 5% ราคา 10M มาขาย แล้วก็ยันโชคลาภ 10% ราคา 50M มาขาย แถมยังมี ตัวนี้นะครับ มีคุ้มจิต 30% ราคา 10M เป็นเวลา 2 ชั่วโมง โอ้ น่าจะเวลกันแบบ กระจายเลยนะเนี่ยนะฮะ ถือว่าคุ้มนะครับ แถมยังมีตัวยารักษาแผลบาดเจ็บ มียาโสมเซียนด้วยนะฮะ 10M 300,000 หน่วย แถมมียากายร่าง ยาเพิ่มความอดทนเสริมเอ็น และก็มีคุมนะฮะที่จำกัดเวลาราคา 2,000M นะครับ คุมเนี่ยมีเพิ่มพลังโจมตี 5% เพิ่มพลังป้องกัน 5% แล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 1,500% แล้วก็บวกพลังปราณอีก 500 นะครับ ไม่มีเพิ่มค่าประสบการณ์ แต่ก็ โอ้โห ดูแล้วนี่เป็นกิจกรรมที่จะ ดูด M เรากลับอย่างเดียวเลยนะฮะ เท่ายาก็ถือว่า เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ เป็นกิจกรรมที่ดีอยู่ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ ตั้งหน้าตั้งตาเวลกันต่อไปนะครับ คือตอนนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าปาร์ตี้ของผมก็ยัง ตีอยู่ที่เดิมนั่นแหละนะครับ ยังไม่ได้ย้ายที่ไปไหนนะครับ เพราะว่า ผลประกอบการค่อนข้างที่จะ ใช้ได้นะครับ ก็เลยโอ้ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับ ผมแค่แวะมาดูเท่ายานะ แต่ผมก็คงจะไม่ได้ซื้ออะไรหรอกนะครับ ที่เท่ายานะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมมาดูคลังผมก่อน โอ้คลังยังพอมีที่ว่างให้ได้ฝากของอยู่ เดี๋ยวผมขอเอาอะไรมาฝากไว้ก่อนแล้วกัน หินมั่วๆ เอายกย้ายปัตตภีฝากได้อยู่ โอเค ประมาณนี้ โอเค ยาโสมเซียน โอเค ได้อยู่มั้งเนี่ย น่าจะอยู่ได้ทั้งคืน เดี๋ยวขอแวะไปซื้อยาที่เท่ายาเพิ่มอีกครับ มันเหลือแค่ 298 กระปุกเองนะครับ วันนี้ตัวธนูเป็นคนดำเนินรายการแล้วกันเนาะ รอบที่แล้วเรา ใช้งานตัว โนโฮปะดำเนินรายการในการ อัดคลิปที่ผ่านมานะครับ โอเคเดี๋ยวกลับไปป่าแดนใต้เอาวิ่งแล้วกันนะเพราะว่ามันวิ่งผ่านทางนี้มันวิ่งง่ายกว่า มันใกล้กว่านะครับจุดที่ผมไปตีนะครับผมขอวาร์ปที่เรือแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการประหยัด ค่ายัน ได้อีกวิธีการหนึ่ง แต่ที่จริงไม่ต้องวิ่งก็ได้นะสำหรับใครที่ เล่นนะครับส่วนใหญ่ผมจะอาศัยการวิ่งมาตรงนี้มันง่ายดี โอเค เดี๋ยวพาธนูไปเข้าจุดตีก่อนแล้วกันนะครับ มันมีกิจกรรมแบบนี้เข้ามาเนี่ยก็น่าสนใจนะ ถ้าเกิดว่าใครเงินเยอะนี่ก็เวลได้ไวนะครับโอ้โหแถวนี้ ลิงชุกชุมมากเลย เราขยับมาตีตรงที่ ลิงมีสัก3ตัวแล้วกันนะครับที่แบบว่าตีเรายืนไหวนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมลุ้นอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับเดี๋ยวพาตัว พินไปลุ้นดีกว่านะครับว่า จะได้อะไรดีๆเหมือนตัวธนูหรือเปล่านะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับคือยาเทพไร้มนทินนะครับ ลองลงมาก็แหวนพ้นโลกีปะไม่ใช่นะครับก็เป็นป้ายยุทธนะป้ายยุทธก็อยู่ได้1วันเหมือนกันนะครับ ยืนยันภารกิจ Daily Login นะครับผมมีสูตรอยู่ว่า รอบที่แล้วผมรับไม่ครบนะครับรอบนี้เรารับให้ครบ2อันนะครับแล้วก็รับ Daily Login ก่อน ได้เป็นป้ายยุทธ เว้ยวันนี้ มีดวงนิดๆนะครับรู้สึกว่ามีดวงนิดๆแล้วก็แถมยังได้ลายมังกรขาวด้วย โอเคเดี๋ยวไปลุ้นของเมื่อคืนที่ฟาร์มไว้จนเช้าแล้วกันนะฮะเพราะว่าก็ยังไม่ได้ลุ้นเหมือนกันนะว่าได้เพิ่มหรือเปล่านะครับหลังจากที่เมื่อคืนผมมี stream แล้วก็ปล่อยฟาร์มไว้ตรงตำแหน่งลิงขาวตรงนี้แหละนะครับ มาดูอีกรอบหนึ่ง ก็ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะครับก็ยังได้พินเย้ยเหมือนเดิมนะเสียดายยัน10เปอร์ แน่ยัน10เปอร์ปล่อยไม่ทันนะครับเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เสียดายปล่อยยัน10เปอร์ไม่ทันนะ เดี๋ยวแวะเอาอะไรไปดูดเล่นก่อนสัก 2-3 อันแล้วกันนะฮะเพราะว่าตัวนี้มีบอทอยู่ ก็ขอบคุณนะฮะคุณ WPG นะที่แบบว่า สนับสนุนค่ากล่องบอทของตัวพินผมมานะฮะ จำนวน1กล่องนะครับ <laughs> ใครอยากสนับสนุนค่ากล่องบอทก็ สามารถ donate ได้นะครับผ่านเบอร์ True Wallet 0645308387 นะครับผม เดี๋ยวเรา วาร์ปไปป่าแดนใต้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวหมอมาลุ้นดีกว่านะปกติแล้วตัวหมอชอบจะได้อะไรที่แบบว่า ดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่แล้วนะครับ คือไม่ต้องห่วงเลยยาเทพไร้มนทินนี่ตัวหมอได้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวขอวิ่งผ่านตัวนี้ก่อน เอ้ย ไม่ค่อยมีใครมาเวลตรงนี้นะเนี่ย มีตี้ผมคนเดียวเลยนะเนี่ย <laughs> ขาดตัวหมอนะครับ หน้าจอด้านตรงกลางนะครับ เป็นหน้าจอหมอ เดี๋ยวผมจะ ทำการวาร์ปไปที่เมืองฮอนบันนะครับ เดี๋ยวผมจะลุ้นให้ดู 3 ตัวแล้วกันนะครับ ตัวธนู เมื่อกี้ตัวพินแล้วก็มาตัวธนูนะครับ หมอตอนนี้ยังไม่ได้เลเวล100นะครับ หมอเลเวล99 ตอนนี้ก็ยังลุ้นอยู่สูตรเดิมนะครับ เรารับภารกิจ Daily Login แล้วเราก็รับภารกิจยิ่งกำจัดมากยิ่งมีสิทธิ์มาก แล้วส่ง Daily Login แล้วลุ้นของแปวได้ยาขุมจิตนะครับ ก็ถือว่า ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวพาหมอไปซื้อ ยาต่อก่อนนะครับ ได้นี้มาก็กดเลยได้นะครับ <laughs> สัญลักษณ์ในการล่าพลังกำจัดวิญญาณ ได้ซื้อยาตัวนี้ไป แล้วก็ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยววิ่งกับคลังไปฝากของก่อนนะครับ ก่อนพาไปตีนะฮะ <laughs> ตอนนี้แมยูจินนะที่โชว์อยู่หน้าจอด้านล่างขวาสุดๆเนี่ย ก็เลเวล102นะครับ ตอนนี้ก็ที่จริงก็ทยอยแบบ ที่จะ ตบเลเวลกันจะ100กันครบแล้วนะครับ ก็เหลือแค่แบบ ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะฮะ ป่ะนะ เดี๋ยวพาไปส่งตี้นะครับ แม่นะฮะ ยังเสียดายนะครับ ยังเสียดายไม่หายเลย ยัน10เปอร์ปล่อยไม่ทันนะครับ เหลือค้างอยู่ในคลังอยู่หลายใบเลยทีเดียวนะครับ ความจริงเนี่ยการฟาร์มแล้วได้ยัน10เปอร์เนี่ยก็เป็น อีก หนทางหนึ่งนะฮะที่จะทำให้เราได้ค่ากล่องบอทเพราะว่ายัน10เปอร์มันขายง่ายมากนะฮะสำหรับคนที่ เริ่มเล่นตั้งแต่ เลเวล1จนมาถึงเลเวล100อย่างผมนะครับ แต่เท่ายาทำอย่างนี้เราเองก็แม่นะฮะ ต้องพูดคำว่าแม่เลยนะฮะ เท่ายา เสียดายพี่เท่ายาจริงๆ อ่ะผมลองอีกตัวหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวผมลองเอาตัวโนโฮไปรับให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหน้าจอเป็นตัวโนโฮแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้โนโฮก็เลเวล102นะครับ เดี๋ยวเอาโนโฮไปรับแล้วก็ไปลุ้น ของที่ได้ด้วยกันโนโฮเงิน3ล้านเหรอเนี่ย มา ขอมนทินให้กับ โนโฮผมหน่อยได้ไหม ปับ ขุมจิตโหอยู่แล้วครับ <laughs> ส่วนใหญ่โนโฮจะนี่แหละนะจะได้เนี่ยคุ้มจิต 40% เป็นประจำอยู่แล้วกดให้กับหมอเลยแล้วกัน แค่2ชั่วโมงเอง เดี๋ยวโนโฮก็กดไปเลย เปิดคลังมีอะไร ดูดีบ้างไหม ไม่มีนะครับ โนโฮก็เป็นหินแบบเท่าเดิม <laughs> จำนวนหินเท่าเดิมไม่มีหิน top แบบเพิ่มเข้ามานะครับ ไม่มีอะไรโนโฮโอเคประมาณนี้สำหรับโนโฮ อ่ะวิ่งกลับนะครับโอเคก็ประมาณนี้ละกันคลิปนี้เดี๋ยวแวะไปดูเท่ายาอีกรอบนึงนะโอ้โหเสียดายว่ะขายไม่ทันนะครับยัน10เปอร์ เป็น10ใบเลยมั้งเนี่ยเงินเป็น 1000 M นะครับไม่ได้ขายนะโอ้โหยัน10เปอร์ราคา 50 M เห็นแล้วช้ำใจไปโอเคตั้งหน้าตั้งตาเวลกันต่อไปนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วใครเข้ามาใหม่อย่าลืมฝากกดติดตาม KIKKOK Channel นะครับ ก็จะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละนะตอนแรกว่าที่จริงตั้งต้นว่าจะฟาร์มถึงเลเวล80นะครับตอนนี้มันล่วงเลย100มาแล้วก็จะ100กว่าไปแล้วด้วยนะครับ คราวนี้ก็มี target ใหม่อยู่ว่าจะไปถึง110ให้ได้ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานสักแค่ไหนก็ จะต้องไปให้ได้นะครับก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำกันต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ